ขามัน แบ่งครึ่ง นุ่มมากอ่อนมากจ้ะนี่ ยอด เก็บมาทำตากแห้งไว้นะคะเบอร์รี่นะคะผสมกับบลูเบอร์รี่ป่านะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคนตื่นมาทำงานต่อกับแม่แป้งนะคะเดี๋ยววันนี้จะทำยำเห็ดให้กินนะคะจะทำให้ดูนะคะแต่นี้เดี๋ยวแป้งมาโชว์นี่ก่อนเลยนะคะนี่คือเห็ดที่ว่าเก็บมาทำตากแห้งไว้นะคะนี่ค่ะ แห้งแล้วนะคะแห้งสนิทเครื่องตากแห้งที่ซื้อมาใหม่ดีมากค่ะนี่ได้สี่กระปุกนะคะอันนี้คือที่ทำเมื่อวานนะคะที่ทำให้ดูนะคะของเบอร์รี่นะคะผสมกับบลูเบอร์รี่ป่านะคะ ต้มใส่กันแล้วก็ใส่เอาแหยมที่ทำไว้ปีที่แล้วมาต้มรวมกันนะคะนี่ค่ะมันก็จะออกมาเป็นน้ำอย่างนี้เก็บได้สองขวดอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกสามกล่องอย่างนี้ของของไอติมเนี้ยสามกล่องนี้แช่แข็งไปแล้วนะคะเห็ดอันนั้นแม่แป้งลืมบอกไปว่าเขาคือเห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนูสวีเดนหรือเขาเรียก blomkålsvamp นะคะ เป็นเห็ดหูหนูถ้าภาษาไทยเรานะคะก็จะเอามายำกินนะคะเป็นเห็ดที่ว่าอร่อยที่สุดในสวีเดนแล้วก็หายากที่สุดนะคะแม่แป้งกับสามีโชคดีมากๆเลยจ้ะจ้ะมาตามชีวิตแม่แป้งทำยำเห็ดหูหนูกินกันมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะเจอกันจ้า เราเริ่มจากเห็ดของเราตรงไหนก่อนดีมันมีดินเนี่ยค่ะเห็นไหม เดี๋ยวแม่แป้งจะเอานี่ออกก่อนเนาะ เสาะเสาะดินออกก่อน ขามัน อือ ค่อยล้างเอา ตรงนี้ล้างได้ไหมดูเนี่ย เฉือนออกเลยเนาะเนี่ย เห็ดสวยมากเลยอะ อันนี้เป็นถุงกระดาษแยกนะคะเศษอาหารเขาก็จะไว้ในนี้นะคะที่นี่เขาจะไม่ผสมกันนะคะแก้วก็คือแก้ว ที่ทิ้งกระดาษก็ทิ้งกระดาษที่ทิ้งเศษอาหารก็คือที่ทิ้งเศษอาหารนะคะ จังได้หรือพี่น้อง แม่แป้งไม่เคยทำนะคะ เห็ดนี้แม่แป้งศึกษามาสิบเอ็ดปีนะคะ แล้วจะพาวันพรุ่งนี้จะพาไปเก็บเห็ดปลวกนะคะเห็ดปลวกแม่เห็ดปลวกฝรั่งแม่แป้งก็ศึกษามาสิบเอ็ดปีเต็มเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะลองกินนิดนึงก่อนนะคะ ไม่กินเยอะ เขียนในเฟซ เขียนไปถามใน เฟซบุ๊ก ในเอ่อของกลุ่ม คนอื่นๆนะคะ ของฝรั่งเขาก็บอกว่าเห็ดนี้หายากอร่อยมาก คนขอซื้อเยอะแยะ ขอซื้อต่อเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ขายนะคะ เพราะหัวใหญ่มากแล้วดอกอ่อนนะคะ เขาถ้าดอกแก่เราจับอย่างนี้เขาร่วงหมดเลยนะคะ เขาแตกออกจากกันนะคะ อันนี้ยังแบบหนุ่มแน่นมากเลยค่ะ เฮ็ดจังใดล่ะบาดนี้แม่แป้งผู้ใดมาซอยแม่แป้งแน่ผู้ใดเฮ็ดเป็นสิบ่เละก่อนติฮึ ตัดออกสีเลยเนาะ ล้างเอา อ่าที่หล่นหล่นไปเนี่ยยังไม่ทิ้งนะอันนี้จะเก็บค่อยทำทีหลัง นุ่มมากอ่อนมากจ้ะนี่ คุณนะ เสร็จแล้วจ้าพุ่นน่ะอัญญะเลยพี่น้อง เบิ่งจ้า เต็มมานี่อัญญะสองกิโลอีหลีอีโล ดอกเดียว เดี๋ยวทำความสะอาดแค่นี้แล้วแม่แป้งจะไปต้ม อ่าที่ที่อันนี้เดี๋ยวจะผ่านะคะ ตรงขามันจะผ่าผ่าเป็นชิ้นเล็กๆก่อน อ่าอันที่จะกินจะเอาไปแช่น้ำแล้วก็ต้มอีกรอบหนึ่งอันที่ ที่จะเก็บไว้กินก็จะเอาไปแช่แข็งเลยนะคะ เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำนิดนึงก่อนเนาะไปไปดูวิธีทำกันเลยจ้า แม่แป้งเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ก็มาเลยลงมือกันนี่นะคะ หมูสับลวกนะคะ ใส่ลงไป พริกเสียดายเนาะค่ะ เอาให้หมด โซ ใส่สำนีก้อนหยาดเขาบ่เอาพริกเนาะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำหวานนั่นแหละ น้ำตาลล่ะ จักหน่อย ผงชูรส ครึ่งช้อนชา น้ำปลานะคะ ป๊าป๊า can you for me fish sauce fish sauce เอาน้ำปลาอีกขวดหนึ่งเนาะ พอเดิม น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะ น้ำกระเทียมดองนิดเดียว ช้อนหนึ่ง น้ำมะนาวเตรียมไว้เรียบร้อย ที่นี่เขานิยมใช้อย่างนี้เอา อีกซีกหนึ่งเนาะ เสร็จแล้ว เห็ดนะจ๊ะ นะจ๊ะต้มแล้วเรียบร้อย สิให้เห็ดมันดูดน้ำจักหน่อยก่อน กุ้งเนาะ วุ้นเส้นนะคะ หอม มะเขือใส่เป็นลูกๆมะเขือจากสวน ตรงโอ อันนี้เอาสูตรบะเผ็ดก่อน แล้วแป้งใส่พริกผงนิดนึงเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างของแม่แป้งใส่กระปุกเล็กๆนี้ไว้นะ ใช่ได้ ใส่ให้หมด ชิมก่อนนะคะ ยอด แล้วล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่ได้กินหลายนะก็กินแต่พอพองามกินชิมเบิ่งก่อนนะบางคนก็ อ่าบ่ถือกระบูนนำเห็ดบางชนิดนะจ๊ะแม่แป้งก็สิกินลองกินเบิ่งนิดๆหน่อยๆก่อนกินได้ก็สิกินต่อจ้ะ คันบ่ผิดกระบูนนี่หยังเนาะมามาชิมนำแม่แป้งเลย พ่อฟาดไม่ยั้งเลยอ่ะ อร่อยใช่ไหม ดิกูดอะปะ
Mm, jättegod. Men där.
ไม่ดูเลยเห็ดใช่ไหมพ่ออ๋อ งำอืม
Den är faktiskt väldigt god.
อืม อร่อยเนาะ กินได้สะใจจริงๆพ่อ
Mm. Perfekt.
จ้าแม่แป้งไปก่อนเด้อจ้าขอบพระคุณค่ะสำหรับความ
Mm.
ห่วงใยนะคะ
Sista gången se mig.
พ่อบอก ครั้งสุดท้ายที่เธอพวกเธอจะเห็นฉันในเฟซในในคลิปนะพ่อบอกว่าเดี๋ยว พ่อจะตาย
Sista klipp jag är med.
ก็กินเห็ด จ้าแม่แป้งขอบพระคุณหลายๆที่ว่าเป็นห่วงแม่แป้งมากนะจ้าเดี๋ยวแม่แป้งจะรักษาสุขภาพเจ้าของนะก็ ก็เห็นแม่แป้งไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกคลิปลงก็เพราะว่าแม่แป้งไม่ค่อยได้ไปเข้าป่าแล้วในช่วงนี้นะคะพักผ่อนขาตัวเองเนาะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจิเริ่มไปต่ออีกแล้วจ้าเจอกันในป่าอีกจ้า สวัสดีจ้า
Den var faktiskt fantastiskt god.
อือฮึ